แก้ปัญหาคอดำคล้ำเสีย อุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็มีเกลือ ยาสีฟันและออยล์ค่ะ แล้วก็ช้อนกับถ้วยนะคะ หลังจากเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เทยาสีฟันใส่ช้อน 1 ช้อนชาค่ะ เทเบบี้ออยล์ลงใส่ช้อน 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ ตามด้วยเกลืออีก 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คนให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นมาเริ่มขั้นตอนการสครับได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะทำความสะอาดบริเวณลำคอค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เริ่มสครับได้เลยค่ะ ทำการสครับโดยขัดค่อยๆขัดวนไปนะคะเพื่อนๆ ขัดวนไปประมาณถึง 1-2 นาทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกมีการแสบหรือคันก็แสดงว่าเพื่อนๆแพ้นะคะ เพื่อนๆก็ล้างออกได้เลยค่ะ เพราะว่าแต่ละสภาพผิวนะคะอาจไม่เหมือนกัน บางท่านอาจแพ้นะคะ แต่ว่าบางท่านอาจไม่แพ้ค่ะ จากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ เช็ดออกให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากสครับเสร็จแล้ว ผิวบริเวณลำคอที่คล้ำนะคะ ก็จะสว่างขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขาวกว่านี้ก็ทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ